สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ ผมจะแนะนำ วิธีการตั้งค่า Termux หลังติดตั้งและ ลงแพ็กเกจพื้นฐาน ที่ทุกเครื่องควรจะมีนะครับ เริ่มต้นเลย เดี๋ยวไปดูคำสั่งกัน คำสั่งที่1นะครับ คือคำสั่งนี้ Apt update apt upgrade นะครับ เพื่อจะ อัปเดตระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คัดลอก เราก็วางลงบน Termux ก็แตะ Enter ก็เรียบร้อยนะครับ คำสั่งที่2นะครับ เป็นการติดตั้งแพ็กเกจพื้นฐานคือคำสั่งนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ เช่นตัวแรกนะครับ git โหลดโปรเจกต์จาก GitHub นะครับ wget หรือ curl ดาวน์โหลดสคริปต์และไฟล์นะครับ nano โปรแกรมแก้ไขไฟล์ แล้วก็ python Node.js ใช้เขียนสคริปต์นะครับ รายละเอียดทั้งหมดของคำสั่ง เดี๋ยวผมวางที่คำอธิบาย แต่คัดลอก ก็วางบน Termux นะครับ แต่ Enter ก็เรียบร้อยนะครับ คำสั่งที่3นะครับ ขออนุญาต Storage ให้ Termux เขียนไฟล์มือถือนะครับ คำสั่งนี้สำคัญมาก คือคำสั่งนี้นะครับ TermuxSetup Storage แตะคัดลอก แล้วก็วาง บน Termux TermuxSetup Storage นะครับ แตะ Enter อนุญาตให้ Termux เข้าถึงรูปภาพ วิดีโอ เพลง เสียง และไฟล์อื่นๆในอุปกรณ์นี้ไหม นะครับ แต่อนุญาต ก็เรียบร้อย คำสั่งที่ 4 นะครับคำสั่งนี้เพื่อติดตั้งเครื่องมือเช็คระบบนะครับ คือคำสั่งนี้ Pkg install y htop net 2นะครับ pkg install y สั่งติดตั้งอัตโนมัติไม่ต้องกด y ก็คือตัว yes นะครับ htop โปรแกรม monitor net 2 แพ็กเกจรวมเครื่องมือนะครับ เราก็แตะคัดลอก เสร็จแล้วก็วางบน Termux นะครับ ก็แตะ Enter ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลอง test นิดหนึ่ง htop นะครับ htop แตะ Enter ก็เป็นการเช็ค CPU นะครับของทาง Termux นะครับ โอเคครับ ลองไปเล่นดู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ